พญานาคเกี้ยวแบบเล็กๆน่ารักน่ารักนี้เขาจะสั่งไปบูชาที่ภูทับเบิกเขาบอกว่าตั้งแต่ทำพญานาคเกี้ยวมาองค์นี้แหละแค่นำมาเกี้ยวกันไม่ต้องเอาไม้เสียบไม่ต้องล็อกอะไรปุ๊บแค่วางก็ติดแมะกันเลยดูแล้วคือเกี้ยวกันแบบสนิทแนบแน่นมากๆ
องค์ แต่ คือ ดู ดูเบื้องหลังวิธีทำกันเลยเริ่มต้นด้วยการพลิกกระหลังพับเป็นสามเหลี่ยมพับไปเรื่อยๆแล้วก็แปะลงไปที่กระหลังวิธีการแปะให้ติดก็คือใช้ตะปูแล้วเราก็ทำแบบนี้ไปจนเต็มองค์
วิธีนี้คือง่ายมากเรียงให้สวยอย่างเดียว
เทรอนสามเหลี่ยมแหลมๆบนกระหลังเนี่ยให้ตรงกันก็สวยแล้วใครอยากจะได้ความห่างความถี่ขนาดไหนก็แล้วแต่ละคนเลยนะ
พอตัดขอบเสร็จก็มาติดด้วยดิ้นทองทองเขาก็จะมีสองไซส์คือไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะส่วนใครอยากจะออกแบบให้สีดิ้นทองเป็นสีอะไรดิ้นที่ติดขอบเนี่ยมีหลายแบบนะไปเลือกกันดูนะเอาแบบที่สวยๆตัวเองชอบด้วยนะเราทำโครงของสององค์เสร็จเรียบร้อยเราก็ลองเอามาขนดเอามาเกี้ยวพาราสีกันดูนะนี่ลองเอามาเกี้ยวแบบไม่ต้องล็อกนะยังแนบแน่นสนิทขนาดนี้เลยที่จะเกี้ยวออกมาได้ทรงไหนก็คือเราจะต้องเกาโฟมออกมาได้พอดีด้วยนะเสร็จแล้วก็มาถึงขั้นตอนการติดเกล็ดที่เราใช้เขาเรียกว่าเกล็ดกี่พัดนะกี่พัดก็สามารถนำไปใช้ได้หลายอย่างนะแต่ส่วนใหญ่ก็เห็นจะนำมาใช้เป็นเกล็ดพญานาคขั้นตอนการติดเกล็ดก็ไม่ยากนะเราจะเริ่มติดจากเกล็ดปลายหางขึ้นมาด้านบนของยอดเศียรเกล็ดก็จะต้องทำแบบหลายขนาดนิดนึงนะต้องขนาดแบบ
ดิน นะ จริง นะ นะ การ เก็บ เก็บ ซึ่ง ซึ่ง
เอส เอ็ม แอล เลยว่าแต่ละสัตว์แต่ละส่วนที่เขาติดเนี่ยจะมีขนาดไม่เท่ากันเราจึงต้องทำเกล็ดแบบหลายๆขนาดนิดนึงโอ้โหอันนี้มันเล็กเกินไปไหมเนี่ยเล็กขนาดไหนลองไปวัดดูที่องค์เลยจะเอาไปติดมุมไหนดีวะเนี่ยทำเล็กขนาดนี้ขอยกเครดิตการทำเกล็ดพญานาคให้กับคุณแม่เลยจะชนะเลิศตบมือรัวๆดูสิแม่กูทำมันเล็กได้ขนาดนี้เก่งไหมล่ะเกล็ดพญานาคเนี่ยถ้าใหญ่เนี่ยไม่เป็นไรทำง่ายเกิดถ้าเล็กขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยขอบอกเลยว่าทำยากแม่กูอายุหกสิบเจ็ดแล้วนะแต่ว่าตายังดีทำเกล็ดพญานาคออกมาได้เกล็ดได้ขนาดนี้มองเห็นไงละมึงงั้นแม่จะหยุดยั้งทำต่อไปเรื่อยๆเกล็ดพญานาคเนี่ยขอบอกติดเกล็ดเสร็จเราก็มาประกอบส่วนหางกันก่อนถ้าสังเกตดีๆพญานาคจะทำไม่ยากนะเพราะว่าทำแต่ละสัตว์แต่ละส่วนก็คือทำเป็นอะไรแล้วมาประกอบกันแต่ละชิ้นทั้งนั้นที่ทำไปก็ต้องเช็คความ
เลย อัน นี้ คือ แต่ กู ก็ เอา อัน คือ เวลา
balance ไปทำออกมาแล้วแต่ละสัตว์แต่ละส่วนก็ควรจะสมส่วนนะนะช่างบายศรีแต่ละคนแม้ว่าจะทำพญานาคบ่อยๆแต่เชื่อว่าพญานาคแต่ละองค์เวลาที่ทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยจะมีความแบบที่ไม่เหมือนกันในแต่ละองค์ซะเสมอไปก็งานบายศรีมาเป็นงาน
คือ ซึ่ง
handmade นะไม่ได้เป็นเครื่องจักรผลิตออกมาสักหน่อยติดเกล็ดตรงนี้เป็นติดเกล็ดขอบในติดเกล็ดขอบในมันจะยากกว่าด้านนอกนิดนึงนะมองของสายตาแล้วก็การติดมันจะทุลักทุเลนิดสักนิดว่ามองเห็นมั้งไม่เห็นมั้งก็ติดติดตามๆลงไปก่อนนี้ก็ต้องทำไปเล็งไปก็วัดไปบางครั้งนั่งทำงานเบื่อๆก็ต้องหาอะไรมาแก้เหงานี่เลยเครื่องแก้เหงาของเรานี่เลยน้องหมาจอมป่วนของเราชื่อว่าอีมอทำงานจะมาคอยเฝ้าเราก็มาคอยงงงิงงงงิงอยู่ข้างๆตลอดนี่เลยมึงมึงชอบเล่นต่อยมวยกูใช่ไหมนี่มัน
ส่วน การ การ เอา แบบ มัน นี่ เวลา นี่ มัน
ใช้ปากตวัดใส่หน้าใช้ลิ้นตวัดแวบออกมาใช้ขาหน้าซ้ายแล้วก็จะแย็บที่ข้อขวากูไม่ยอมตีศอกแล้วเข่าใส่ก็ไปโอ้ยกูเหนื่อยทำไปสีต่อดีกว่าขอบในเนี่ยติดแล้วปวดเบ้าตาจริงๆเอียงและเก่งคอเคล็ดหมดแล้วเนี่ยมาติดเศียรพญานาคกันต่อเลยเศียรจะงอยหน้าแล้วก็จะงอยหลังนะจ๊ะคือเรียกว่าจะงอยหรือจะงอนวะใครรู้ช่วยบอกทีนะมีจะงอนตะบังลงปีกหน้าแล้วก็ปีกหลังด้วยเบ้าตาแล้วก็หงอนด้านบนเศียรหนึ่งว่าทรงผมติดแล้วหล่อเลยไงละเมิงเฟี้ยวฟ้าดูดีมีทรงนี่พญานาคองค์สีเขียวเรื่องสีในเวลาสั่งสามารถเลือกได้ด้วยนะใจคนสั่งกันแบบสุดฤทธิ์ไปขอพรจะได้ไม่ติดไม่ขาดต่อมามาทำที่องค์แดงกันต่อตอนการทำเหมือนกันเปียบเรามาทำที่ปากล่างกันต่อเลยดีกว่าร่างจะมาติดริบบิ้นหรือจะไปติดอะไรเนี่ยก็ต้องเลือกสีให้มันเหมาะกับท้องเนี่ยนะฟุ๊บ
มัน โอ้ เจ็ด ทั้ง มี เอก เออ แล้วก็ แถมด้วย แล้ว เป็น เป็น ดู ส่วน ตาม เวลา ขั้น ส่วนปาก
พริงเสร็จแล้วมึงอะไรวะนี่คืออะไร
อ๋อปากล่างขององค์พญานาค
เป็นการทำแบบแยกส่วนประกอบแล้วก็แปะเข้าไปแต่งเสร็จแล้วก็ติดด้วยดิ้นทองที่ขอบปากอันเสร็จแล้วก็สวยแบบง่ายๆที่ขอบทั้งปากด้านล่างแล้วก็ปากด้านบนนะเสร็จแล้วก็นำฟัน
ตัด เป็น ติด ติดลงไป
บางคนก็จะติดรอบรัวๆรอบปากเลยนะแต่สำหรับเราเรามองว่ามันไม่สบายตามันมองดูเต็มเกินไปดูและอาจจะไม่มีมิติของคำว่าเขี้ยวเราก็เลยขอติดแค่สี่ฟันสองล่างสองคือจบแต่ต้องแล้วแต่คนชอบนะพอติดตาปุ๊บก็ดูมีชีวิตขึ้นมาเลยส่วนลิ้นใครจะทำให้ยาวหรือสั้นขนาดไหนก็แล้วแต่ความชอบอีกนั่นแหละเอาแบบพอประมาณพอประมาณก็พอเนอะความเกี้ยวขององค์พญานาคคู่นี้แค่ตั้งชึบล็อกรัดกันแน่นเลยและที่เห็นหมุนๆอยู่นี้คือยังไม่ได้เสียบไม้ล็อกเลยนะคืองงมากวางกันปุ๊บก็รัดกันปั๊บเลยคู่นี้ท่าทางจะรักกันจริงๆนะพญานาคเกี้ยวพอหมุนไว้ได้ทรงดูแล้วเราก็จะล็อกด้วยไม้เสียบลูกชิ้น
บน ส่วน เนาะ เป็นอันจบ
สำหรับองค์พญานาคคู่นี้เจ้าของจะเดินทางมารับที่บ้านเราเองเดินทางมารับจากจังหวัดเพชรบุรีบ้านเราอยู่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็จะนำไปไหว้ต่อที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์วิธีการทำตั้งแต่ต้นจนจบแต่ที่ดูแล้วคิดว่าตัวเองพอจะทำได้บ้างคอมเมนต์ใต้โพสต์มาให้ปลื้มใจหน่อยสิวิธีการทำอะไรจะหงอนหน้าจะหงอนหลังแต่ละขั้นแต่ละตอนกดติดตามเอาไว้ก่อนนะแล้วคลิปหน้าจะมาสอนทำอะไรชิ้นเล็กๆให้ดู
ก็ เห็น